สวดมนต์ข้ามปี เสียงสวดมนต์เปลี่ยนชีวิต วิทยาศาสตร์ ความเชื่อ และพลังสมาธิ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตของเรามันติดขัดไปหมดเลย รู้ไหมคะว่าเสียงสวดมนต์มีพลังมากพอที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณ วันนี้เราจะมาหยิบยกเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ความเชื่อ และพลังสมาธิที่สนับสนุนว่าเสียงสวดมนต์นั้นจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างไร มีงานวิจัยที่ยืนยันว่าการสวดมนต์ช่วยลดคลื่นสมองเบต้าซึ่งเกี่ยวข้องกับความเครียดและเพิ่มคลื่นอัลฟาและทีตาซึ่งทำให้เราสงบผ่อนคลาย นอกจากนี้ฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียดลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังสวดมนต์ นั่นแปลว่าช่วยลดความเครียดและทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญเสียงสวดมนต์หรือการเปล่งเสียงออกมาด้วยคำซ้ำๆซ้ำๆด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอนั้นช่วยปรับสมดุลจิตใจของเราทำให้สมองเข้าสู่สภาวะที่มีสมาธิได้ง่ายขึ้นด้วย ในแง่ของความเชื่อนั้นเสียงสวดมนต์ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ วันนี้ขอแนะนำบทสวดมนต์สามบทที่จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ บทแรกค่ะ อิติปิโส หลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ บทอิติปิโสค่ะ เป็นบทที่เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัย เป็นความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บทนี้มีความสำคัญเพราะว่าในด้านของศาสนาและความเชื่อนะคะ ถ้าเรามีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย สิ่งนี้จะทำให้ใจของเรามีอานุภาพมากขึ้น เมื่อนึกอะไรคิดอะไรก็จะสำเร็จง่ายขึ้น การสวดบทอิติปิโสด้วยความเลื่อมใส หรือว่าด้วยการที่เราเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้ามีจริงดีจริง พระธรรมคำสอนเป็นสิ่งที่ดีจริง พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีจริงๆ สิ่งนี้จะทำให้จิตของเรามีอานุภาพหรือว่ามีพลังมากยิ่งขึ้น บทที่สองค่ะ บทพาหุง ถ้าใครที่รู้สึกว่าเจออุปสรรคถาโถม อยากชนะอุปสรรคค่ะ บทพาหุงนี่ต้องบอกว่าเป็นบทที่แนะนำเลย เพราะเป็นเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์จะต้องชนะมารทั้งหลายนะคะ ในรูปแบบต่างๆ พลังอำนาจของบทพาหุงจึงมุ่งเน้นในการชนะอุปสรรค ชนะศัตรู ชนะภัยพาลทั้งหลายค่ะ ใครที่ต้องการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยชัยชนะ บทพาหุงจึงเป็นบทที่ดีมากๆเลย บทที่สาม บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทธรรมจักรเป็นบทที่สำคัญ เป็นบทสิริมงคลอีกบทหนึ่ง เป็นบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศสอน ธรรมะบทแรกนั่นแปลว่าต้องเป็นบทที่สำคัญมากๆค่ะ แล้วก็สำคัญกับชีวิตจริงๆ เพราะเป็นบทที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายค่ะ ว่าด้วยความทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การพ้นจากความทุกข์ และวิธีปฏิบัติให้พ้นทุกข์ เมื่อเราได้สวดบทธรรมจักรนะคะ จะเป็นการปรับใจของเราเข้าสู่ทางสายกลาง และก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงค่ะ สามบทนี้ต้องบอกว่าเป็นบทที่มีสิริมงคลมากๆ เป็นบทที่เวลาเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ก็จะมีบทเหล่านี้ค่ะ เราสามารถสวดบทนี้ได้นะคะ โดยอาจจะดูจากหนังสือสวดมนต์ หรือว่าเปิดไฟล์จากอินเทอร์เน็ตจากโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ค่ะ ยังมีอีกหลายๆบทที่ดีนะคะ ก็เราสามารถเลือกสวดได้ตามจริตอัธยาศัยตามความถนัดเลยค่ะและที่สำคัญค่ะ บทสวดที่ยาวพอและมีจังหวะสม่ำเสมอ จะยิ่งทำให้เราเข้าสู่ภาวะจิตที่เป็นสมาธิได้ง่ายค่ะ และทำให้ผ่อนคลาย ทำให้เกิดพลังสมาธิ เรามาลองฟังเรื่องราวของคุณก้อยจากจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเธอนั้นได้เข้าร่วมสวดมนต์ออนไลน์ในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
ทำงานที่มีความเครียด เหมือนชีวิตของเรารู้สึกว่าทำไมมันติดขัดจังเลยวะ แต่พอเราได้สวดมนต์เนี่ยปัญหาต่างๆจะแก้ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็สวดธรรมจักรเนี่ยตอนเช้าก่อนนอนทุกคืน ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะนั่งสมาธิด้วยนะ ก็เลยทำให้จิตใจเราสงบ จากที่นอนไม่หลับก็ทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้น ทำให้เรารู้ว่าการทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์เราไม่มีตังค์แต่เราก็ทำได้ สวดมนต์ฟังธรรม อธิษฐานจิต พูดดี ทำดี คิดดี ก็คือบุญแล้วค่ะ ก็คือเหมือนกับร่างกายที่ต้องการอาหาร จิตใจเราก็ต้องการบุญเหมือนกัน ปลื้มมากๆค่ะ แล้วก็จะทำต่อไปแน่นอน
นี่คือพลังเสียงสวดมนต์ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์และเรื่องของความเชื่อหรือศาสนาเท่านั้น เสียงสวดมนต์ยังสำคัญมากต่อการเพิ่มพลังสมาธิค่ะ พลังสมาธินั้นไม่ได้มีแค่ในเฉพาะพระพุทธศาสนา แต่เรื่องราวของการทำสมาธิเรียกว่ามีอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลก อีกทั้งยังสอดคล้องกับกฎแรงดึงดูดที่บอกว่าการตั้งจิตและเปล่งเสียงด้วยความตั้งใจจะเป็นพลังงานในการดึงดูดความสุขความสำเร็จตามความปรารถนาของเราให้เป็นจริงได้ ดังนั้นถ้าเราอยากให้พลังสมาธิเกิดขึ้นด้วยการสวดมนต์ลองทำตาม ห้า ขั้นตอนนี้ง่ายๆค่ะ ข้อที่หนึ่ง หาที่สงบสงบอาจจะเป็นที่วัดหรือว่าที่บ้านของคุณก็ได้นะคะ ข้อที่สอง ปรับกายปรับใจของเราให้สบาย ให้เราค่อยๆเข้าสู่โหมดภาวะความผ่อนคลาย เมื่อเราผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวสมาธิจะตั้งมั่นได้มากขึ้น สาม สวดมนต์ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่เร่งรีบเกินไป ไม่ช้าเกินไป เสียงไม่ดังเกินไป เสียงไม่เบาเกินไป เป็นจังหวะพอดีพอดีแบบทางสายกลาง สี่ ทำใจให้เป็นสมาธิระหว่างสวด คือจดจ่อกับบทสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่คิดถึงเรื่องราวในอดีต ไม่กังวลถึงเรื่องราวในอนาคต พยายามอยู่กับบทสวด อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอย่างผ่อนคลายและต่อเนื่องค่ะ และข้อห้า เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว ให้เรานึกอธิษฐานจิตตามสิ่งที่เราปรารถนาในทางที่ดี แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับคู่กรรมคู่เวรที่เราเคยผิดพลาดร่วงเกินกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ การเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการสวดมนต์จึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆ ไม่ว่าในแง่ของวิทยาศาสตร์ ในแง่ของความเชื่อศาสนา และการเพิ่มพลังสมาธิ ทำให้ชีวิตของคุณราบรื่น เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆตั้งแต่ต้นปีค่ะ หากคุณเคยมีประสบการณ์ เสียงสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตในทางที่ดีขึ้น พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ คุณชอบสวดบทไหนเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง และถ้าคุณคิดว่าเพื่อนของคุณจะได้รับพลังงานดีๆ ได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนของคุณ เสียงสวดมนต์ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ขอให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยพลังใจที่สดใส พลังใจที่สงบ มั่นคง และดึงดูดพลังงานดีๆตลอดปีเลยนะคะ บ๊ายบาย